สวัสดียามเช้าเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็เจอกับผมอีกครั้งนะครับช่อง Charat ออกกำลังกายนะครับวันนี้นะครับก่อนที่จะออกกำลังกายยามเช้าเนี่ยผมก็จะมีการนะครับวอร์มหรือยืดเหยียดกล้ามเนื้อโดยการเดินนะครับ warm up นะครับประมาณ 1 กิโลเมตรหรือประมาณ 500 เมตรนะครับเพื่อจะให้เรามีการตื่นตัวนั่นเองครับในการทำ exercise ต่อไป โดย exercise วันนี้ครับที่ผมจะมาแนะนำหรือจะมาทำให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็จะเป็นการเล่นนะครับกล้ามเนื้อหน้าท้องหรือ Ab นะครับโดยการเล่นคราวนี้เนี่ยเราก็จะใช้นะครับดัมเบลหรือเจ้าตัวนะครับน้ำหนักที่ใช้ในการพยุงตัวของเราเนี่ยเพื่อจะให้นะครับมีการเกิดนะครับความต้านทานของกล้ามเนื้อของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะฮะ เอาละครับการออกกำลังกายนะครับในวันนี้ก็จะเป็นการเล่นนะครับ Ab หรือกล้ามเนื้อหน้าท้องโดยการใช้ดัมเบลนะครับ โดยเจ้าตัวดัมเบลเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเลือกนะครับตามความเหมาะสมของเพื่อนๆเองเลยนะครับว่าเราจะใช้น้ำหนักเท่าไหร่นั่นเองนะเพื่อจะให้ไหวในการออกกำลังกายให้ครบทั้งหมดนะครับ โดยท่าที่หนึ่งนะครับในการเล่นก็คือเป็นการสลับลุกนั่งนะครับเหมือนกับท่าคลันช์นั่นเองนะครับโดยการทำเนี่ยให้จับดัมเบลให้อยู่เหนือหัวแบบนี้จากนั้นก็ค่อยลุกนั่งขึ้นมานะครับคล้ายๆกับเป็นการซิทอัพโดยการลุกนั่งเนี่ยก็ให้หลังของเราเนี่ยติดกับพื้นนะครับจากนั้นก็ค่อยบิดตัวไปทางซ้ายทางขวานะครับท่านี้ก็ช่วยให้การเผาผลาญพลังงานนะครับทั่วร่างกายนะท่านี้ถือว่าหนักพอควรเลยนะครับ เมื่อทำจบไปแต่ละท่าก็ให้เพื่อนๆทำการพักเป็นเวลา 15 วิก่อนที่จะเริ่มนะครับ section ต่อไป ท่าที่2นะครับก็จะเป็นท่า crunch ในการสลับแขนนั่นเองนะครับท่านี้ก็มีอาการหนักพอสมควรเหมือนกัน โดยท่านี้เนี่ยจะให้ความสามารถในการฝึกของเราก็คือกล้ามเนื้อหัวไหล่กล้ามเนื้อข้อต่อ กล้ามเนื้อหน้าท้องนะในการทำเนี่ยให้เพื่อนๆเอาขาของเพื่อนๆเนี่ยตั้งฉากแบบนี้จากนั้นค่อยๆดันโตขึ้นให้จังหวะในการดันขึ้นเนี่ยให้พยายามดีดขาขึ้น ใช้แรงของขาเนี่ยในการเหวี่ยง จากนั้นเมื่อประมาณ 20 กว่าวิถัดไปก็ให้สลับแขนอีกข้างหนึ่ง ทำแบบเหมือนเดิมซ้ำ ท่าต่อไปจะเป็นการเตะสลับ โดยการเตะสลับในรอบนี้ก็จะเป็นการเตะสลับแบบช้าๆไม่ได้ไวมาก โดยการเน้นเนี่ยการเตะสลับเนี่ยก็ให้มีการโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าท้องหรือกล้ามเนื้อ F ของเรา ดัมเบลให้เพื่อนๆชูไปในลักษณะของการเหยียดตรงในระดับสายตา จากนั้นค่อยๆเตะสลับซ้ายขวาซ้ายขวานั่นเองนะ ท่าต่อไปท่าที่ 4 ก็เป็นการเตะสลับแข้งนะครับซ้ายขวาเป็นการเตะสลับโดยการเพิ่มความเร็วนั่นเองครับ โดยการเตะสลับคราวนี้เนี่ยให้เพื่อนๆใช้ลักษณะการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องเหมือนเดิม ท่าต่อไปจะเป็นท่า side plank นะครับ ท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับในการเล่นกล้ามเนื้อหน้าท้อง หรือกล้ามเนื้อ F นะครับ ส่วนของด้านข้างลำตัวของเรานั่นเอง ในการเล่นครั้งนี้ก็ใช้ดัมเบลเนี่ยมาตั้งไว้ที่ตรงบริเวณสะโพกหรือข้างเอว จากนั้นก็ค่อยขยับสะโพกของเราขึ้นลงขึ้นลงเหมือนกับท่า plank side เหมือนเดิม ความยากของท่านี้ไม่ได้อยู่ที่ท่วงท่านะ ความยากของมันก็คือน้ำหนักนะครับที่ตั้งอยู่บนบริเวณของสะโพกของเราเองก็คือเจ้าดัมเบลตัวนี้นะครับเป็นตัวช่วยทำให้เกิดแรงต้านของกล้ามเนื้อเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนั่นเอง ท่าต่อไปท่าที่ 6 ก็คือท่า side boss hold ท่านี้ก็คือจะเป็นท่าทำท่าเหมือนกับ boss hold จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆนะพยายามขยับนะครับตัวลำตัวเพื่อจะให้มีการโฟกัสของกล้ามเนื้อหน้าท้องนั่นเองนะฮะโดยการทำก็สลับซ้ายขวาเหมือนเดิม ต่อไปเข้ามาสู่ท่าสุดท้ายก็คือท่า boss hold ท่านี้ก็จะเป็นท่าปิดท้ายในการทำถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าทำไม่ไหวเนี่ยก็ให้ลดดัมเบลมาตั้งไว้ที่ตรงบริเวณหน้าท้อง ถ้ารู้สึกว่าไหวหรือยังเบาเกินไปเนี่ยหรืออาจจะพอดีนะครับให้เพื่อนๆยื่นนะครับ นำแขนลงไปให้ตึง จากนั้นก็ล็อกแขนไว้ จากนั้นพอไม่ไหวก็ขยับตัวเข้ามา ขยับแขนเข้ามาแบบนี้ให้ติดกับลำตัว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเล่น Ab หรือกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ เป็นการเล่นโดยการใช้ดัมเบลเพื่อจะเพิ่มความแข็งแรงหรือความทนทานให้กับกล้ามเนื้อ โดยคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ โชคดี